สำหรับ track สองครับ Body Combat หนึ่ง สำหรับ track นี้ครับเป็นการฝึกในส่วนของ TKD หรือ เทควันโด ครับ ซึ่งเป็นการรวมระหว่าง Boxing กับ Kickboxing เข้าด้วยกัน หรือเป็นการรวมท่าระหว่างช่วงของ Upper Body กับ Lower Body เข้าด้วยกันครับสำหรับ Feel and Focus ของ track นี้ครับ หลักๆเลยฮะจะเป็นการฝึกในส่วนของกลุ่มกล้ามเนื้อ Core Muscle ที่มีอยู่ในท่าของ Decoy ซึ่งเรามีวิธีการฝึกและการใช้คำพูดดังนี้ครับ หนึ่งครับ ให้เรายืนแยกขากว้างกว่าช่วงสะโพกหรือเท่าช่วงหัวไหล่ของตัวเอง สองครับ ยืดอกหลังตรง และสามครับ ในจังหวะที่เรากระโดดเปลี่ยนขา พยายามกระโดดให้ต่ำและพยายามลงน้ำหนักสองขาให้พร้อมๆกัน สี่ครับ เราจะใช้แรงเหวี่ยงจากสะโพกลำตัว หัวไหล่ รวมถึงหน้าอก และสุดท้ายครับ ในจังหวะที่เรากระโดดเปลี่ยนทิศทาง ให้เราบิดลำตัวหรือเทิร์นลำตัวไปทางด้านข้างเลยครับ